หลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ้วพานในหลวงของแผ่นดิน
ตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะเรื่องแรก ใช่ค่ะ ก็คืออันดับแรกคือเราต้องเป็นตัวละครนั้นก่อนแล้วก็มีสมาธิสำคัญมากที่สุดเลยแล้วก็เรื่องของการที่จะมีโฟกัสระหว่างที่เล่นกับกับคู่เล่นของเราใช่ค่ะก็คือต้องเป็นตัวละคร
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ว่าอยากจะทำให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าซ้อมมาหลายเดือนแล้วค่ะ
ก็ ซ้อมกันค่อนข้างหนักแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเอออยากเล่นแล้วแบบ มีคนดูเต็มๆแล้วว่าที่ผ่านมามันก็จะซ้อมกับผู้กำกับซ้อมกับเอ่อมีคนนู้นคนนี้ดูแค่ไม่ไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็อยากรู้ว่าเออพอแบบตอนนี้คิดว่าน่าจะเข้าที่หลายๆอย่างแล้วอะค่ะก็เลยอยากรู้สึกว่าเออถ้าเล่นเต็มๆแล้วมีคนดูจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพเปลี่ยนวันย่อมแปรเปลี่ยนผัน แต่ภาพเราสองคู่กัน ผันแปรตามไปบ้างไหม
โอ้โหตอนนี้เนี่ยถ้าถามตรงๆคือพร้อมแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอ่อร่างกายตอนนี้นะคะก็ฟิตกันอย่างอย่างดีแล้วก็จิตใจทุกคนเนี่ยพร้อมเต็มร้อยค่ะ
แปดสิบค่ะ <laughs> แปดสิบก็ที่เหลือก็ต้องพัฒนาต่อกันไปค่ะ ก็เป็นพวกเรื่องความ stable อะค่ะ ต้องต้องเหมือนกับ ทุกๆวันต้องดีเหมือนกัน ไม่ใช่วันไหนดีอีกวันหนึ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าค่ะแต่ยังคงยังไม่เกินเท่าไหร่มันก็ยังมีบางจุดที่ยังยังรู้สึกว่าเอ๊ะตรงนี้ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเพราะจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะยากเพราะหนึ่งด้วยมีความยาวด้วยสองก็คือการเปลี่ยนแผ่นดินทุกๆอันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้พละกำลังของแต่ละคนค่อนข้างเยอะคือไม่ใช่แค่นักแสดงนำอย่างเดียวหมู่มวลเนี่ยที่จะต้องเป็นคนแบบเปลี่ยนบรรยากาศต่างๆในช่วงแผ่นดินต่างๆเนี่ยมันเขาเขาต้องใช้กำลังค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องใช้สมาธิมากกว่าเรื่องอื่นๆนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความพร้อมเนี่ยคือเรียกว่า ต้องต้องมีทุกวันนะคะเราก็เลยอยากรู้ว่าเออเมื่อถึงวันที่แบบต้องแสดงจริงแล้วทั้งหมดเนี่ยทุกคนจะโฮทุกอย่างไว้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าพูดเลยอย่าเอ่ยอย่างนั้น ภาพเราจากกันสักวัน นึกพลันใจคอไม่ดี
เราจง พอใจในภาพวัน